กำลังนำเรือลงสู่สนามท่านผู้ชมนะดูสิ เรือสีสวยทีเดียว ก็จะได้เวลา อันนั้นสองลำนะกำลังนำเรือลง ลงแล้วท่านผู้ชม กำลังนำเรือลงสู่สนามแล้ว กำลัง เอ่อ ล็อกหัวเรือยึดติดกับตัวเรือนะครับจะได้ เวลาพายไม่ต้องหลุดนี่คือวิธีการประกอบเรือนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแล้ว แปดแล้ว ครบแล้วมันครบแล้ว ครบแล้วมันครบแล้ว
พ่อนี้ชื่อเรืออะไรครับ
อุทัยเทวี นั่นกำนัน
กำนันนะครับเรือกำนันเนาะ
เรือกำนัน
ไพเทวีเหรอครับ
ครับอุทัยเทวีครับ
อุทัยเทวีโอ้โหสุดยอดเลย
เรือของบ้านนุชบ้านนนทาต
บ้านโนนธาตุอ๋อ
ครับ กำนันบ้านนนทาต
นี่นะครับอ๋อครับกำลังบรรจุฝีพายลงสู่สนามท่านผู้ชม เนี่ยกำลังแปดฝีพาย สาวนัชชากำลังประกาศชื่อเรียก
ไอ้สปอนเซอร์ได้กำนันเอาอะไรไปแจกลูกน้องหน่อย
เป็นเรือกำนันนั่นผู้ชม ทีมงานของกำนัน
โอ้
รู้สึกตัวหนังสือมันจะลางๆก็เลยไม่ค่อยเห็น
ไทยซื้อเด้อ ซื้อมาจาก หมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดหมู่แปด
ไปแล้วขึ้นไปที่ ต้นทุ่นนะครับจุดปล่อย สาวนัชชา สาวกัลยากร
อันนี้ไม่เช็ด
ออกไปแล้วท่านผู้ชม
ไอ้ ออกง่ายสุดเลยไม่ต้องรอเด้อไอ้สุดเลยขาดไปเลย
ต่อไปทีมนี้กำลังบรรจุฝีพาย ลง
ในเรือบ้านท่าม่วง
บ้านท่าม่วงใช่ไหมครับเห็นว่าดังมากเลยเมื่อกี้คุณพ่อบอกว่าเรือนี้ดังมากเลยอ่ะ
ครับครับครับ
ชนะเมื่อวาน
ครับ
ใช่เมื่อกี้สัมภาษณ์พ่อบอกว่า เรือนี้แหละใช่ไหมครับของหมู่บ้านเลยเนาะ
ครับ
อาศัยน้องๆหมู่บ้านเลยโอ้
ไม่ได้เอาทีมมา
เหรอครับ
เพราะภายในตำบลท่าม่วงมันมีสิบเอ็ดหมู่บ้าน
ครับ
เราดึงได้หมด
อ๋อ
นอกจาก ตำบลอื่นไม่ได้
ใช่ข้อมูลตรงกันพ่อบอกว่าเขาจะเป็นลักษณะนี้
ครับ
สุดยอดเลยสวยงามเนาะ เห็นพ่อเล่าประวัติให้ฟังว่าเมื่อก่อนเป็นเรือยาว
แต่ก่อนแต่ก่อนเราเปิดฟรีสไตล์น่ะเราสู้เขาไม่ได้เพราะเขาไปดึง
ใช่ อ๋อ ถึงที่อื่นมา
นั่นแหละ เราก็เลยเปลี่ยนใหม่
ปรับเปลี่ยนใหม่เพื่อที่เอาภายใน
ครับ ให้เงินมันอยู่ในนี้
สุดยอดเลยเนาะ
ครับ
โอ้โห
ให้เงินมันอยู่ในสิบเอ็ดหมู่บ้านนี่แหละ
โดยที่ไม่ต้องไปภายนอก
ถ้าใครสมได้ก็คนนั้นเอาไป ครับ
ฝีพายในบ้านล้วนๆเลยเนาะ
ในในบ้านล้วนๆเลยครับ
สุดยอดอ๋อ
มีแต่เด็กนักเรียน
เยี่ยมมากเลยท่านผู้ชมดูสิเอ่อ เอ่อท่านพ่อเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นอะไรฮะเนี่ย
ผมเป็นอบตครับ
อบตเนาะ โอ้งบ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่อยู่นี่
โอ้นั่นนั่นดูสิ
ผู้ใหญ่แกช่วยพายด้วย
อ๋อลงพายด้วยสุดยอดเลยครับแล้วก็ดูทีมฝีพายแต่ละท่านก็เป็นกำลังวัยรุ่นกำลังวัยที่แบบอาจจะ
ครับ
ช่วงเรียนหนังสือด้วยแล้วก็อาศัยน้องเข้ามา ในทำกิจกรรม
ก็เราซ้อมประมาณเดือนหนึ่ง
อืม
ทำการซ้อมประมาณเดือน
ดูสิครับผม ชมดูบรรยากาศนะครับตอนนี้ เรือสาวกัลยากรก็จับตาดูดีว่าเมื่อวานก็ชนะไปแล้ว
ครับ ครับ
กินขาดไปวันนี้มันลุ้นทีว่าจะเป็นประการใดต้องรอลุ้นกันในที่ต่อไปฝากให้กำลังใจโอ้ยให้กำลังใจทีมงานสาวกัลยากรด้วยนะครับเพราะว่าทีมงานก็รู้สึกว่ารุ่นเดียวกันเลยแล้วก็ทีมงานของภายใน
มหนึ่งมสองมสาม
มหนึ่งมสองดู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 น้องเป็น นั่นน่ะนายทายสิอ๋อ สุดยอดเลย โอเคผู้ชมเดี๋ยวติดตามรอลุ้นกันในนาทีต่อไปนะครับออกกำลังออกไปแล้ว เป็นสีสันที่สวยงามจริงๆเลยกำลังมุ่งหน้าไปเพื่อที่จะไปเข้าเส้นชัยนะครับเอ้ยไม่ใช่สิไปต้นทุนไปจุดปล่อยปีนี้แรงไหม
น้ำปีนี้ไม่ค่อยเยอะครับ
มันลดเนาะเพราะปีที่แล้วมันท่วมเนาะ
ครับลด ครับปีที่แล้วถึงนี่
อ๋อ
ปีที่แล้ว
แต่ก็ไม่ท่วมหมู่บ้านหรอกเนาะเพราะว่ามันสูง
ครับไม่ไม่ท่วมครับ
อันนี้เรือสีส้มๆ อ๋อ
อันนี้บ้านขี้เหล็กบ้านขี้เหล็ก
บ้านขี้เหล็กเพชรเอกอะไรนั่นน่ะ
เพชรนาวา
เพชรนาวาอ๋อบ้านขี้เหล็ก สวยลำเรือสวยเนาะ ถ้าวันวันวันที่สิบห้าเนี่ยได้ได้ร่วมไปแข่งที่อาดยาไหม
ตรงไหนครับ อาจยาที่ผ่านมาเมื่อกี้ใช่ไหม
เออจะจะจะถึงเนี่ยสิบห้าเนี่ยเขามีเขามีหนังสือเชิญไปไหม
โอ้เขา
รัตนบุรีอ่ะ
เขาเขาเปิด
เปิดโอเพนอ่ะใช่ไหม
โอเพ่นแต่เราสู้เขาไม่ได้เราไม่ได้ไม่ได้ไปครับเพราะว่าเปิดโอเพ่น
อ๋อไม่ได้ไปใช่ไหมอ๋อ
ถ้าถ้าเอาในไอในหมู่บ้านนะแข่งกันน่ะ
โอเค
ผมก็จะไปแข่งอยู่แต่อันนี้เขาไปดึงมา
อ๋อ อ๋อ
ไปหนองคายก็มี
ตั้งสิบเจ็ดลำน่ะ
ครับ
วันที่สิบห้า
แต่เขาเขาเขาไปดึงมา
อ๋อ
เขาไปดึงคนพายมาเราสู้เขาไม่ได้
อ๋อเออเป็นเป็นการที่ยอมรับแบบว่าเออเราเรารู้ในกีฬาเนาะเพราะภายนอกเขาต้องอาศัยแบบ
ครับ ครับนั่นแหละ
นอกเข้าใจเนาะ
ครับ เพราะเขาเปิดโอเพ่น
อืม
เปิดโอเพ่นเนี่ยเขาไปดึงใครมาก็ได้
ครับ
<laughs>
สนามนี้ดีมาตรฐานดีเนาะ
ครับมาตรฐานครับ
เราดูสวยงามทีเดียวน่ะกำลังมาแล้ว อ๋อปีปีที่แล้วได้จัดไหมปีที่แล้ว
จัดทุกปีครับเพราะเป็นเป็นงานประจำปี
ทุกปี
เป็นงานประจำปีครับ
อ๋องานประจำปีเลยคือประมาณราวเราเดือนนี้แหละ
ครับผมงานประจำปีครับ พอเราเกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บ เราก็มาพายเรือ
ก็ดีจังเนาะ อืม สุดยอดแล้วผู้ชมกำลังเดินทาง
ครับเป็นสิบเอ็ดหมู่บ้านให้ความสามัคคีกัน หมู่บ้าน
ใช่เนาะเราเหมือนว่าดึง
ครับ
น้องๆให้มาร่วม
ครับรวมกันทุกหมู่บ้านเลย
กิจกรรมด้วย
ครับเป็นกิจกรรม
อืม สุดยอดเลยครับผม
ขององค์การบริหารส่วนตำบล
เป็นผู้ดำเนินกิจการเนาะ
ครับมีมีสนามผมนะที่ได้ได้รางวัลเยอะ ไม่แปดพันนะ
อืม สูงเนาะ
ครับแปดพันผมไปไปพายแถวลาดหญ้าแถวอะไรน่ะ
ครับ อันนี้ถือว่ารางวัลสูงมากทีเดียวนะ
ครับรางวัลสูง
ที่หนึ่งก็
เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าจะเพิ่มเป็นหนึ่งหมื่น
ปรับเป็นหนึ่งหมื่นบาท
ครับเราจะไม่ลงเราจะขึ้นอย่างเดียว
โอ้ยเขาเข้มแข็งดีเนาะ
ครับ
สนามสวยงามทีเดียวดูดูลักษณะการนั่งชมมันก็ก็คือไม่ได้ไกลไม่ได้ใกล้อะ
ครับ ครับพอดีเลย
ระดับพอดีเลยบางสนามไกล
ครับใช่
ไกล มองก็ไม่สนุก
บางสนามสนามก็ไม่ได้ตัดอย่างนี้หรอก
ครับ
ผมไปผมไปแข่งแถวนั่นมานะ
อืม
แถวอะไรนะป้าคิมน้อยนาวะก็พี่ไปแข่งน้อยนาวะ ก็พี่ไปแข่งไหมเนี่ยน้อยนาวะ
สุดยอดเลย
เออรัตนะรัตนะผมไปมาแล้วนะ
อ๋อไปแล้วเหรอที่ที่กุดขาครีมนะสนามไม่ได้ไม่ได้สง่าแบบนี้นะครับ
ครับไปมาแล้วกุดหาครีมอ่ะเออกุดหาครีม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ อันนี้สนามนั่งชมดูก็
ครับสนามก็สะอาดตรงนี้
สะอาดแล้วก็คือเหมาะสมที่สุด
ครับ
แต่ปีนี้น้ำถือว่าในเกณฑ์ที่ดีเนาะ
ครับดีครับน้ำ
อื ม
ว่าเรื่องน้ำเรื่องข้าวอุดมสมบูรณ์
อืม ก็เลยทำให้ชาวชาวบ้านก็
ครับเพราะเรามีเครื่องสูบน้ำ
อืม
เวลาประมาณประมาณเดือนในเมษาเราก็หว่านข้าวแล้ว
อ๋อ
เพราะ ได้เกี่ยวก่อนเขาปุ๊บมันจะได้ราคาก่อนเขานะ
ครับผม
ผมได้สิบสามบาทนะ
ที่นี่น่ะเหรอ
ครับที่นี่ได้สิบสามบาท
โอ
เพราะก็ทำข้าวก่อน
้
เขาสุกก่อน
ใช
ครับตัวนี้ข้าวเหลือประมาณสิบบาทเอง
่ อ๋อใช่เห็นก็ระบุไว้ว่าสิบกว่าบาทสิบเอ็ดบาทลักษณะนั้นนะโอ้โห
สิบเอ็ดบาท ครับเพราะบ้านผมเขาทำก่อนเขาจะสุกก่อนปุ๊บเขาจะได้ขายก่อนเขาเลยพอขายก่อนปุ๊บเขาก็จะซื้อเราประมาณสิบสามบาทก่อนเลย
อื ม ครับผม
ครับ ซื้อ
เรือ เรือของท่านวันนี้มีมีกี่ลำของกระสาวอันเมื่อกี้เมื่อกี้ที่ไปแล้ว มีมีกี่ลำ
อันนี้มีสองลำครับ
สองลำเมื่อกี้ที่ที่คู่กันเนาะ
ครับ ครับนางสาวนัชชากับกายกรครับ
จะเข้าชิงวันนี้อีกเหมือนกันเนาะ
ครับเข้าชิงเหมือนกัน
โอ้แค่ผู้ชมเดี๋ยววันนี้จะรอชมดูสองลำนี้ว่าอ่าลำไหนจะโดดเด่นติดหน้าอันละมาแล้วอันนี้ปล่อยอย่างนี้ยังไม่ปล่อยเนาะ
อันนี้เขามูสิบเอ็ดเขา
มูสิบเอ็ดเข้าเนาะ
ครับอันนี้เขาซ้อม
อ๋อเขาซ้อมท่านผู้ชมกำลังมา
อันนี้เขามีสองลำ
เดี๋ยวอีกอีกสักครู่ชมบรรยากาศอย่างแน่นอนนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวติดตามชมในเวลาถัดไปนะครับ